สวัสดีค่ะ สวัสดีสมาชิกทุกท่านทุกคนนะคะ ทั้งที่ไทยแล้วก็ต่างประเทศ คลิปนี้ก็เจอกันเหมือนเดิมกับพี่น้องพาเฮงนะคะ คลิปนี้เป็นไม่ได้ไลฟ์นะ เพราะว่าไม่อันนี้รอบดึกนะคะสำหรับแนวทางของวันเช้าของเช้าวันที่ 10 วันจันทร์นะ 10 มกรานะคะ ถ้าจะมาไลฟ์กลางดึกนี่ป่านคงนอนหลับกันไปหมดแล้วนะคะ เที่ยงคืนตีหนึ่งตีสองแล้วเนาะเวลาไทย แต่ว่าทางพี่น้องยังแค่ ยังทุ่มหนึ่งนะคะ ทุ่มหนึ่งสองทุ่มเองนะคะ ทางน้องก็ตีหนึ่งตีสองใช่ไหมคะฉะนั้น วันนี้ ก็เลยอัดคลิปให้นะคะ เพราะว่าสมาชิกเรียกร้องมาอยากได้หุ้นนะคะ โอเค หุ้นรอบเช้าบ่ายนะ ไทย นิเคอิ จีน ฮั่งเส็ง ไต้หวัน เกาหลี สิงคโปร์ อินเดีย แล้วก็อียิปต์นะคะ รวมเลยนะ อันนี้พี่น้องให้ตัวเด่นวิ่งรูด 7 แล้วก็ 5 นะ ชุดวิน 7 5 2 1 6 4 นะคะ ชุดวิน จับคู่ให้ครบแล้วนะ เล่นชุดวิน ใครจะเลือกเล่นชุดวินก็ได้ หรือจะเลือกเล่นรูดก็ได้นะ ตัวเด่น 7 กับ 5 แต่ว่าชุดวินเนี่ยมาค่อนข้างสถิติดีนะ ชุดวิน ลงทุนก็น้อยกว่ารูดด้วย ถ้ารูด 2 หลักเนี่ยตัวละ 5 บาท 2 หลักก็ 380 ใช่ไหมคะ แต่วินเนี่ย 5 บาท ลงทุนรอบละ 300 นะ ลงทุนรอบละ 300 ลองเปรียบเทียบดูแล้วกันนะคะ แต่ว่าสถิติส่วนใหญ่ นะ ก็คือวินนี่ค่อนข้างเข้าดีอยู่นะ ลองดูก่อนก็ได้นะคะ วันจันทร์วันแรกเนาะ วันจันทร์วันแรกลองดูก่อนว่าจะเลือกเล่นแบบไหน แล้วก็ลอง ทำสถิติดูนะ วันต่อไปว่าจะเล่นอะไรนะคะ ไม่ได้ลงหุ้นให้นานมากแล้วนะ ปกติไม่ลงนะคะ ลงเฉพาะในกลุ่ม VIP แต่ตอนนี้ก็ กลับมา ลงให้นะคะ ถ้ามีเวลานะ ถ้ามีเวลานะคะ โอเค ทีนี้สำหรับหุ้นไปแล้ว รวมนะคะ เดี๋ยวให้ แนวทางอื่นด้วย นะเพราะพรุ่งนี้พี่น้องทำงาน เดี๋ยวถ้าเลิกงานแล้วก็จะ อาจจะ ไลฟ์สำหรับ3รัฐดาวโจนส์นะคะ โอเค ทีนี้ไปดูอะไรกันต่อเอ่ย ไปดูฮานอยนะคะ มีฮานอยให้ด้วย อันนี้เป็นนอยสตาร์แล้วก็นอยทีวีนะ นอยสตาร์แล้วก็นอยทีวีรอบเช้า นะคะ อันนี้ก็ลงให้ก่อนเลยนะ นอยสตาร์ นอยทีวี นอยสตาร์รูด 5 0 5 0 9 2 6 4 5 2 5 4 5 6 2 6 0 2 0 4 0 9 แล้วก็ 29 นะคะ แล้วก็นอยทีวี รูด 3 9 3 9 4 6 8 7 3 7 3 8 3 9 4 8 9 4 9 6 9 8 แล้วก็ 68 นะคะ สำหรับนอยสตาร์แล้วก็นอยทีวี ทีนี้ก็ไปต่ออีก 3 นอยเลย เมื่อวานนอยสตาร์กับนอยทีวี เข้าอะไรเดี๋ยวนะเมื่อวานนอยสตาร์หลุดนะคะเมื่อวานที่ลงให้ในกลุ่มเนาะทาง YouTube พี่น้องยังไม่เคยลงให้นะแต่ว่าค่อนข้างเดินดีนะคะดาวทีวีนี่เมื่อวานเรานอยทีวีเมื่อวานนี้เด้งเลยนะคะเดะ3เด้ง8กับ2พี่น้องให้8กับ2ออก85 085แล้วก็28 3เด้งเมื่อวาน แต่ว่าอันนั้นคือกลุ่ม VIP นะคะวันนี้ลงให้ทาง YouTube ด้วยนะขอให้เป๊ะขอให้ปังแล้วกันนะคะ ทีนี้ไปต่อ3สหายนอย3สหายกันเลย อันนี้สำหรับ3นอยนะคะพิเศษปกติ VIP นะพิเศษปกติ VIP เมื่อวานนี้พี่น้องไลฟ์นะคะไลฟ์ให้ไป ในกลุ่มในไลฟ์นะคะพิเศษเข้านะเด้งด้วยบนล่างรูด7พิเศษเด่น7รูด7ใครที่รูดเมื่อวานนี้ใครได้เด้งก็ดีใจด้วยนะคะใครที่ดูไลฟ์แล้วก็ได้จดที่ไลฟ์นะคะก็ดีใจด้วยสำหรับปกติเมื่อวานก็เข้า8รูด8นะคะพี่น้องให้เด่น8รูด8ก็เข้านะคะ ออกอะไรเอ่ยออก8 8 3นะเข้าส่วน VIP เมื่อวานหลุดนะคะเมื่อวานหลุด เข้า2หน่อยวันนี้พิเศษ สำหรับวันที่10นะคะพิเศษนะเด่น5 5 8 6 3 7 5 5 5 6 5 8 3 7ปกติ นะคะปกติเด่น4 4 7 2 8 9 4 7 4 8 2 8 2 9จะเอาวินไปหมุนเล่นครบทุกตัวก็ได้นะการพลาดนะคะหรือจะรูด ตัวเด่น ไปเลยก็ได้นะรูดเด่นนะรูด4นะคะ VIP เด่น3 3 5 6 9 2 3 2 3 5 2 5แล้วก็29อันนี้3นอยนะคะสำหรับแฟนคลับที่ห่างหายกับนอยไปนานมากพี่น้องไม่ได้ลงนะ ทีนี้ก็กลับมาก็ มาจัดกันเหมือนเดิมนะคะ ต่อไปอะไรเอ่ยลาวนะคะต่อไปลาว ลงลาวให้เลยนะคะลงลาวจะได้เล่นลาวเช้ากันด้วยเนาะ ค่ะอันนี้ลาวนะคะวันนี้จัดให้เลย7ลาวเลย ไปเลยค่ะครบเลยนะไม่ต้องรอนะคะได้ลาวรอบเช้าทีวี HD Star รอบเช้าด้วยอันนี้ก็ค่อนข้างปังนะปังมากเลยเมื่อวานนี้7ลาว7ลาวหลุดแค่1ลาวคือลาว VIP นะคะ เมื่อวานพี่น้องไลฟ์ ให้สมาชิกได้แค่4ลาว คือลาวสุดท้ายรอบเย็นรอบค่ำรอบดึกเนาะพอ3ลาวเมื่อเช้าตอนเช้าไม่ได้ให้นะคะแต่ว่าเมื่อวานนี้หลุด1ลาวคือ VIP นะทีวี HD Star HD เด้ง Star เด้งนะคะ แล้วก็สามัคคีก็เข้านะ VIP หลุดสตาร์วีเข้าเมื่อวานนี้สตาร์วีนี่ชุดวิน ตัวเด่นมา1แค่1ตัวนะคะแต่ว่าวินมาบนมาล่างแล้วก็3ตัวแตกด้วยชุดวินนะสำหรับสตาร์วีกาชาติเด้งนะ เมื่อวานใครได้ดูไลฟ์และไปเล่นลาว4ลาวที่พี่น้องให้ไปเมื่อวาน ปังเลยนะหลุดแค่1ลาวกาชาติเด้งด้วยนะคะกาชาติเด้งด้วยอ่ะวันนี้ลาวทีวี47นะคะ472 658พี่น้องให้ชุดวินแล้วก็ตัวเด่นนะใครจะรูดใครจะไปจัดวินก็ได้ ลาว HD 93 931508ลาวสตาร์1แล้วก็8 180236สามัคคี1แล้วก็3นะ139 827 VIP 2แล้วก็3 238 546สตาร์ VIP 2แล้วก็4 2 4 8 1 9 3กาชาติ1แล้วก็0 1 0 6 2 5 7ลาวจัดไปค่ะเป็นไงคะ อิ่มหนำสำราญกันเลยเนาะเอาแบบเต็มที่เลยนะคะ พี่น้องนี่ทุ่มเทมากเลยนะขอแค่ให้สมาชิกกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยเพื่อเป็นกำลังใจนะ ถ้าพี่น้องท้อก็เดี๋ยวก็หายไปอีกนะคะเมื่อกี้ก็หายไปเพราะความท้อด้วยนะคะเดี๋ยวก็หายไปอีกนะโอเคยังไงก็ฝากด้วยนะคะฝากดูโฆษณาด้วยนะอย่ากดข้ามนะกำลังใจจะได้มายังไม่มีกำลังใจจาก YouTube เลยค่ะส่วนมากกำลังใจที่ได้ก็จะเป็นสมาชิกทาง LINE นะคะกลุ่ม LINE แล้วก็สมัครที่พี่น้องแนะนำให้สมัครเว็บที่พี่น้องแนะนำให้เพื่อเป็นกำลังใจนั่นได้กำลังใจทางโน้นนะกับทาง YouTube ยังไม่ได้อะไรเลย โอเคไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะคะนี่ก็ดึกแล้วเดี๋ยวพี่น้องก็จะลงคลิปเสร็จก็จะเข้านอนพรุ่งนี้ทำงานนะโอเคยังไงก็ฝากด้วยนะคะฝากด้วยขอให้เป๊ะขอให้ปังละกันแนวทางก็มีเข้ามีหลุดนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดก่อนนำแนวทางไปใช้ก็พิจารณาดูก่อนได้ไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันนะคะ วางเพื่อเป็นแนวทางนะคะวางเพื่อเป็นแนวทางคิดดูก่อนพิจารณาดูก่อนนะแล้วก็ดู เพื่อความสนุกสนานบันเทิงก็ได้นะคะสำหรับคลิปนี้พี่น้องก็ขอลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายขอบคุณค่ะ